สบายดีทุกคนมื้อนี้บ่พอกันกับสีคือเก่าเนาะมื้อนี้สีสิมาผ่าตัด มักบวบนี่มักบวบมักหน่อยมักบวบเหลี่ยม ตอนนี้น้องก็ได้ใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวสีสิพาสมกันเนาะ มันบ่ค่อยติดทุกคนมันเป็นสองสามหน่วยสี่ห้าหน่วยเนาะแต่ว่าตอนนี้มันใหญ่อยู่ สามหน่วย และอีกหน่วยหนึ่งพร้อมกินแล้วเนาะ อันนี้ก็กินได้แล้วแต่ว่าหังน้องยังน้อย แต่อันนี้มันตูเต็มใบแล้วเนาะเดี๋ยวสิพาสมก่อนจึงค่อยตัดนะ สีอันนี้สีบอกเลยเด้ออันนี้สีปลูกไอ้ ที่เป็นมากนะ ปลูกครั้งแรกเนาะครั้งแรกก็ได้กิน <laughs> ได้กินสองสามหน่วยนะทุกคนต้นหลายมันมันออกทุกข้อเด้แต่หากว่า มันเป็นลูกน้อยๆน้อยๆแล้ว มัน ที่ไอ้เหลืองๆไปแล้วมันก็ตายไปเนาะบ่ฮู้ว่าสาเหตุมันมาเพราะหยังเนาะอันนี้สิก็บ่มีความรู้เนาะ แต่ว่ามันเป็นแปลงทดลอง เนี่ย หักออกทางไหนน้องมันสีเหลืองๆอยู่อันนี้ก็คือมันบ่ใหญ่เนาะสลายมันใหญ่ซ้ำนี้แล้วมันน้องก็ตายไป <laughs> บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะหยังมันเป็นเพราะ ปุ๋ยหรือมันเป็นเพราะมันบ่มีแดดมันอากาศมันบ่ร้อนหรือว่ามันเป็นเพราะบ่พอน้ำเรือน้ำกายบ่ฮู้ <laughs> หาสาเหตุบ่ถูก เดี๋ยวค่อยแปลกหน้าค่อยไอ้ มาเบิ่งมาเบิ่งใจน้องเนาะ ตอนนี้ ก็ได้ไอ้มังหน่อยมารักษาใจสองสามหน่วยพอได้กินอยู่เนาะ เดี๋ยวสีสิพาสมกันเด้อเว้าหลายเจ็บคอ ความคิด ความคิดกับความเป็นจริงมันต่างกัน อันนี้น้องกำลังง่ายเนาะ แต่หากว่ามันก็ บ่ค่อยติดจักเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็กำลังง่าย อันนี้น้องน่าจะบ่รอดเนาะเป็นก้นแหลมๆนี้บ่รอด สิ่งที่รอดก็รอดน้อยเนาะอันนี้น้องรอดนี่ วับเอาน้องลงมาเออ เหลือไปพร้อมภาคไปพร้อม อันนี้น้องก็กำลังใหญ่เนาะ เป็นมากงามๆจังสิคือใหญ่น้องใหญ่เนาะอันนี้ก็น้องก็ใหญ่ อันนี้มักบวบไอ้ยาวๆนะบวบหอมยาวๆ แต่สีเหลืองๆนี่น่าจะบ่รอดคือกัน ถ้ามันเป็นอย่างถ้าน้อยๆจังสิน่าจะบ่รอดเนาะ แต่ก็มันก็บ่เป็นไม้เด้ทุกคนหรือมันห่มหลายบ่เบิ่งต้นไม้นี่ อันนี้อันนี้คือน้องจะน่าจะใหญ่เนาะเป็นแบบนี้ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้หดเนาะ ระบบน้ำก็คือผัง อันนี้ต้นผักบัว ก็สิมีประมาณนี้สวน นี่ก็หอมบัวทางพุ่นก็แต่งแต่งก็บ่ขึ้นบ่ลงหยัง นี่ก็มักน้อยคือกัน ผักบัว ผักหอมผักชีสลัด สลัดกันยังบ่ทันได้บ่งเนาะ อันนี้ทางลุ่มนี่น้องก็มีเนาะหน่วยสองหน่วยแต่หักลูกบ่งาม ทางนี้ก็มีหน่วยหนึ่งเนาะก็มีหน่วยหนึ่งเนี่ย อันนี้น้องก็มีนี่ ก็ได้ถือว่าโอเคอยู่เนาะอันนี้ปลูกครั้งแรกเนาะสไลด์สีก็จะปลูกเป็นพวกผักพวก อีหยังที่ว่ามันบ่แม่นลูกเป็นหน่วยเนาะ สีก็เคยปลูกแต่มักทั่วครั้งหนึ่ง อันนี้น้องกันใหญ่ละแต่ว่ามื้อนี้สีสิมาตัดลุงนี้ เอาไปไว้ผัดใส่หมูให้ผู้เฒ่ากิน มันมีใหญ่อยู่สามสี่ลูกเนาะอันนี้ก็คือน้อยๆที่ตัดได้ก็คือมีลูกหนึ่ง แต่ซับนี้ก็พอดีกินนะทุกคนอันนี้สีปล่อยให้มันใหญ่ แต่หางมันบ่แก่ได้มันใหญ่ซื้อ โอ้ย ผมก็เข้าดัก อ้าจะตัดละจะตัดละโอ้ยเจ็บแขน เจ็บข้อแขน ตึ๊บ ว้าว ลูกยาวๆเนาะ โอ้ห้าสิบเซนได้ ว้าวดาวสวยมากที่สวยกว่ามะบวบก็คือคน <laughs> ย้องเองเดี๋ยวมันก็มีไผ่มาบ่ โอ้โอ้ในลูกตึงไปแล้ว ไอ้เมื่อก่อนสิเคยตัดลูกหนึ่งสำนี้เนาะแต่บ่ได้ใช้ให้เบิ่งนี่ก็คือดีใจแฮงถือชื่อจะถือ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ ถ้าเก็บรอบนะคือสิได้สี่ห้าหน่วยอยู่เนาะ แต่รอบนี้ได้หน่วยหนึ่งได้เทื่อละหน่วยก็อ้ายดีใจบ่ได้ซื้อเนี่ย หาก็ดูแลไปเนาะ สำหรับคลิปนี้สิก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคลิปหน้าพบกันใหม่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วสิฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือน Maisy ครัวน้อยๆเด้อ บ๊ายบาย เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งมักทั่วเนาะให้มันขึ้นค้างกันเนาะมันกำลังขึ้นค้าง เดี๋ยวสิไปให้ไอ้ พ่อเบิ่งเนาะว่า สีปลูกอันนี้ได้ เดี๋ยวสีตัดแล้วสีก็จะเอาไปให้พ่อเบิ่งเนาะว่าเอ๊ะสีปลูกบักบวบได้หน่วยหนึ่ง โอ้ยบ่หลายใหญ่ห้างไปละ